วันนี้วันที่2เดือนตุลา2012วันอังคารแม่หมู ตัวที่2แม่หมู ออกลูกแล้ว หมู อูด อูดออกไปแล้วอันนี้หมูอีทออกมาแล้วนะคะ อันนี้กำลังเบ่งอยู่นะคะ ต้องแอบถ่ายแอบถ่าย เดี๋ยวแอบถ่ายเดี๋ยวไปถ่ายข้างหลัง ออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้ว เดี๋ยวให้มันดมก่อนให้มันดม ไม่รู้เหมือนกันตัวขาวจั๊วเลย
สวัสดีครับวันนี้วันที่4นะฮะ นั่นคือแม่ที่ชื่อว่าอีท เสียงร้องกรีดกรีดนั่นน่ะ หมูเอาแต่ใจฮะเหมือนแม่มันเลย
จำไม่ได้วันที่9 ตุลา2012วันอังคาร
นี่นะฮะ
คุยหมูเด็กคุย
ยัวเยี้ยเลยนะครับ คอกแม่อูดนะฮะคอกนี้ มีทั้งหมด7ตัว ยัวเยี้ยแล้วครับ หมาเลี้ยงหมูฮะ เห็นไหมฮะ นั่นวิ่งกันยัวเยี้ย อีกคอกหนึ่งแม่อูดนะฮะเอ้ยแม่อีทตัวนั้น10ตัว
หมูจามหมูจาม
นี่นะฮะ สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าหมูเด็ก
คุยใหญ่เลย
แม่มันออกไม่ได้ อันนี้คือโฉมหน้าของเกษตรกรอีกท่านหนึ่งนะครับ อ๋อชีไม่เปิดเผยใบหน้าฮะ นี่ฮะหมูหลุมดอนบ้านดิน หมูเด็ก ดูฮะ หมาเลี้ยงหมูฮะ
นี่ตัวผู้นี่ตัวผู้ อ้าวเฮ้ยหมาตกใจ ตัวผู้ นี่ตัวผู้ ตัวผู้2ตัวนี่
อ่ะฮะเดี๋ยวเราจะไปฉายในคอกนะครับ อันนั้นอีกคอกนึงฮะ10ตัว
อยู่ครบป่ะ10ตัว
ไม่รู้ ดุนกันใหญ่ครับแต่เด็กฮะ ดุนแต่เด็กครับ
อีกหน่อยมันวิ่งไปหน้าห้องครัว หน้าห้องน้ำ
อย่าวิ่งออกถนนแล้วกัน
มีแววอ่ะ นี่ตัวเมีย
อันนี้คือหมูเด็กนะฮะ หมูเด็ก หมูเด็ก ซ่าแต่เด็กนะ
จับดิ
เอาวิ่งตรงนี้
จับไม่อยู่ จับไม่อยู่
จับไม่อยู่ไม่อยากจะจับ หมูดิกมาเนี่ย หมูดิก
จับแม่หมูแล้วกัน
จับแม่หมูก็ได้